เพื่อนๆนะครับ ที่เลี้ยงบอนนะครับ บอนสีนะครับ ไม้ดอกไม้ผลนะครับ เจอแมลงรบกวนนะครับ กัดใบกุดหมดเนาะ แล้วก็ ไม่สวยนะครับ <laughs> เราจะทำให้บอนนอกตู้ของเรานะครับ ปลอดแมลงนะครับ ได้อย่างไรนะครับ เราก็จะมีคลิป ดีๆมาฝากนะครับ ในการไล่แมลงนะครับ ง่ายๆนะครับ ผม กับสิ่งที่เรารักนะครับผม กาแฟดำสดชื่นมากเลย โอ้ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋ Channel แล้วก็สวนน้อยร้อยอย่างนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการนะครับ ไล่แมลงนะครับ หนอนเพลี้ยศัตรูพืชนะครับ ง่ายๆด้วย กาแฟดำนะครับ สิ่งที่เราดื่มเป็นประจำทุกเช้านะครับ มีประโยชน์ ต่อสุขภาพของเราด้วย แล้วก็ใช้ไล่แมลงได้ด้วยครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ เราจะใช้กาแฟนะครับ เป็นกาแฟดำนะครับผม กาแฟดำใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาหรือ หนึ่ง ช้อนกาแฟก็ได้นะครับ เวลาเราจะชงนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนะครับ เพราะว่ากาแฟเราจะได้ละลายได้ดีกว่าน้ำเย็นนะครับ เติมน้ำร้อนลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะคนนะครับผม หอมมากนะครับ ก็ประมาณหนึ่งถ้วยกาแฟที่เราดื่มนี่แหละครับ เป็นกาแฟดำนะครับ เพื่อสุขภาพตอนเช้าๆนะครับ เวลาตื่นมานี่คือความสุขของคนชอบดื่มกาแฟนะครับ เป็นความสุขสำหรับคนรักต้นไม้นะครับ บอนสีด้วยนะครับ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ พืชสวนใช้ได้หมดเลยนะครับ สูตรนี้นะ หอมมากครับท่านผู้ชม ครับ เมื่อเราทิ้งกาแฟไว้ให้เย็นแล้วนะครับ เราก็จะนำมาผสมครับ กับน้ำนะครับ ประมาณครึ่งลิตรนะครับ ใส่กระบอกฉีดน้ำของเราเพื่อที่จะไปฉีดพ่นไล่แมลงในบอนสีในสวนของเรานะครับ ไล่ได้ทั้งพืชผักนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมเราก็จะนำกาแฟที่เราผสมให้เย็นก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวใบ บอนเราลวกนะ <laughs> ใบบอนเราจะลวกนะครับ ผมเราต้องให้เย็นนะครับ แล้วเราค่อยมาผสมนะครับ ประมาณครึ่งลิตรครับผมกับน้ำกาแฟดำหนึ่งถ้วยนะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตเทน้ำลงไปในกระบอกก่อนนะครับ ด้วยความชำนาญไม่หกเลยนะครับผม ไม่หกเลยนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็จะ ปิดนะครับ แล้วก็เขย่านะครับท่านผู้ชม ก็ เขย่าหรือ shake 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 นะครับ ผมภาพอาจจะสั่นๆนะจ๊ะเอ๋ใช้มือซ้ายนะครับ ถือกล้องนะครับ แล้วก็ ทำคลิปเนาะ แล้วก็จะฉีดพ่นนะครับ นี่ ไล่แมลงนะครับ รับรองว่ากลิ่นกาแฟนะครับที่คั่วบดนะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นไหม้ใช่ไหมล่ะครับ แมลงเพลี้ยหนอนจะไม่เข้าใกล้ต้นไม้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นพืชผักนะครับ ต้นไม้อื่นๆนะครับ แล้วก็ในกาแฟเนี่ยจะมีประโยชน์นะครับ ในการบำรุงพืชของเราให้ใบนะครับ สวยนะครับ ปลอดแมลงแบบง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปลุยในสวนกันเลยนะครับ ครับ บอนสีนอกตู้ของเราจะมีความสวยงามนะครับ ปลอดแมลงง่าย ๆนะครับ ถุงเงินถุงทองนะครับ <laughs> เป็นรูพุนเลยนะครับ ผมฉีดไปเลยนะครับ เนี่ยฉีด ไม่ต้องไปเลยก็ได้อะฉีดลงใบบอนเรา <laughs> ครับผมเป็นบอนอ่าตระกูลบอนใบด่างนะครับ ถุงเงินถุงทองนะครับ มะกอกน้ำนะครับ มีแมลงมารบกวนนะครับ ฉีดพ่นไปเลยนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ มีแมลงมารบกวนใช่ไหมล่ะครับ กำลังออกดอกออกหมากออกผลนะครับ ผมฉีดพ่นไปเลยนะครับ เนี่ยง่ายๆครับผม ใช้ได้กับไม้นะครับ ทุกชนิดเลยนะครับ พืชผักสวนครัว บอนสีนอกตู้ของเรานะครับ เพชรเจ็ดสีนะครับ สวยๆได้นะครับ ไม่มีแมลงรบกวน หนุมานออกศึกนะครับ ผมหนุมานอมพระพานะครับ เงากวนอูนะครับ ไล่แมลงง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ พันดาวนะครับผม อันนี้จะเป็น ศิลาหุ้มทองครับท่านผู้ชม นี่เป็นเจ้าเงาะนะครับ เจ้าเงาะถอดรูปนะครับ ได้บำรุงใบด้วยนะครับ แล้วก็ไล่แมลงไปในตัวนะครับ ผม บอนสีนอกตู้ของเรา ใบสวยมากเลยครับ เห็นไหมนี่เป็น หลวงราชเสน่หานะครับผม แล้วก็มีลูกนะครับกำลังจะขึ้นมาเนี่ยแมลงชอบกวนนะครับ เราก็จะต้องอฉีดพ่นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมใบเขาก็จะ สวยนะครับ ไร้แมลงรบกวนเลยนะครับ ตับจังหวัดนะครับลำพูนนะครับ เนี่ยเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ น้องจะมีความแข็งแรงนะน้องมีก้านที่แข็งแรงนะครับบอนลูกไม้นอกตู้ของเรานะครับ ผม สวยมากเลยนะครับ เนี่ยก้านแข็งแรงนะครับ ไล่แมลงแบบนี้นะครับ ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับ ผม ไม้ประดับนะครับนาคราชไม้มงคลต่างๆเนาะเนี่ยไล่นะครับบางทีจะมีหนอนมีเพลี้ยแมลงมานะครับมดดำนะครับมาทำรังไล่ไปเลยนะครับ ศัตรูพืชจะไม่ชอบนะครับกลิ่นไหม้ของกาแฟบดคั่วนะครับกาแฟ กาแฟดำนะครับ นี่นะครับ ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะครับผม <laughs> มีแมลงมารบกวนนะครับเราก็จะฉีดพ่นไปเลยนะครับนี่ ไล่แมลงนะครับ มะเขือพวงนะครับมีแมลงมารบกวนนะครับกำลังออกดอกนะครับผมจะติดดอกเนาะ ออกผลเราก็ฉีดพ่นได้ครับท่านผู้ชม ไล่แมลงนะครับในสวนของเรา ขอบคุณมากๆนะครับที่มารับชม นะครับคลิปสาระดีๆมีประโยชน์กับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับสวนน้อยร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆนะครับว่างๆก็ไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือไปเที่ยวนะครับที่จ๊ะเอ๋ผ่านไปตรงไหนก็จะรีวิวให้นะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่บ้านๆใกล้เคียงนะครับที่จ๊ะเอ๋อยู่แล้วก็บ้านน้ำสุดนะครับตำบลน้ำสุดอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกับจ๊ะเอ๋ Channel สวนน้อยร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ยืนงงนะครับ อยู่บน ดงบอนนะครับเป็นถุง เงินถุงทองที่ใหญ่มากๆครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับ ความสุขนะครับของคนรักบอนสีนี่ผมแบ่งปันนะครับผม ให้สามต้นร้อยเลยใครอยากได้หน่อนะครับทัก เฟซบุ๊ก สุรชัยมานะครับแบ่งปันได้นะครับ เดี๋ยวตัดสดส่งให้เลยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ